เริ่มด้วยเสียงเพลงประกอบแนวทหารแบบ epic เบาๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Thai Beast วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับพลังความแข็งแกร่งและเสียงคำรามจากสนามรบ เรากำลังพูดถึง รถถังไทย ยักษ์เหล็กผู้พิทักษ์แผ่นดินไทย กองทัพไทยในยุคปัจจุบันได้พัฒนาอาวุธและระบบป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในหัวใจหลักขององค์การป้องกันคือรถถังหลักของกองทัพไทยอย่างเช่น ที ห้าสิบหก วี ที สี่ และแบบอื่น ๆ ที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถถังเหล่านี้ไม่ได้มีแค่เหล็กกล้า แต่มันคือความกล้าหาญ คือสัญลักษณ์ของความมั่นคง และคือกำลังใจของประชาชนไทย ที ห้าสิบหก มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกล และมาพร้อมระบบเล็งอัตโนมัติกล้องอินฟราเรดระบบมองกลางคืน สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เราได้เห็นการแสดงโชว์ของรถถังเหล่านี้ ในงานนิทรรศการของกองทัพ ทั้งการขับเคลื่อนที่รวดเร็ว การยิงจริง และระบบป้องกันตัวที่ทันสมัย ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั้งไทยและต่างประเทศ ที่ช่อง Auto Thai Beast ของเรา เราไม่ได้แค่นำเสนอเรื่องรถซิ่ง รถแรงหรือแต่งสวย แต่เรายังพาคุณไปสัมผัสกับเทคโนโลยีทางทหาร พาคุณเข้าสู่โลกของขุมพลังป้องกันชาติ ถ้าคุณชื่นชอบความแรงความแกร่ง และอยากเห็นของจริงที่ไม่ใช่แค่ในหนัง กดติดตามช่อง Auto Thai Beast ตอนนี้เลยครับ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่รถ แต่คือพายุเหล็กของกองทัพไทย จบด้วยเสียงเพลงประกอบจางลงอย่างเท่